ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ Welcome to my channel นะคะ ใครที่มาดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะฝากกดคอมเมนต์นะคะกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราเนี่ยจะได้กำไรไหมหรือว่าอะไรไหมนะทุกคนนะ ทุนของเราไม่ได้มีเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้จะขอเล่นนะคะ bet ห้าบาทยาวๆ เปิดเทอร์โบเหมือนเดิมเลย แต่วันนี้จะขอเล่นอย่างละสิบอย่างละสิบนะทุกคนนะ แล้วก็อัตราการจ่ายนี่ไม่ต้องอธิบายแล้วนะ อัตราการจ่ายไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะ มาเรื่อยๆดอกนี้สวยมาก เปิดเกมมาโคตรสวยคิวมาสวยมากแม่ขอล็อกหน่อย หน้าเขียวก็ได้อันแรกนะเอ้ยไม่ลงเนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่ามันสวยมาก เกมใหม่นะก็อยากรีวิวอยู่เหมือนกัน แต่เกมใหม่รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะเนาะแต่ก็ถือว่าแตกดีเนาะสำหรับเกมใหม่นะคะอ่าตอนนี้เนี่ยใครเนี่ยคะที่ติดตามช่องเราเนี่ยก็จะรู้นะคะเรามีกิจกรรมแจกนะคะเกือบทุกวันเลยนะ อยู่ที่วันนั้นนะคะคุณเนี่ยจะได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองนะทุกคนนะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะกุงกิงกุงกิงอ่ะเดี๋ยว auto อีกสามสิบรอบเนี่ยค่ะเปิดเทอร์โบแล้วกัน เฮ้ยอย่างได้ อย่างสวยมาดอกนี้วายล็อกมาแม่เจได้อีกอ่าโคตรสวยนะทุกคนวันนี้นะคะดูซิว่าสาวถ้ำเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะคะเมื่อวานเนี่ยสาวถ้ำค่อนข้างที่จะโอเคเลยเด้อสาวถ้ำโอเคเลยเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานบอกว่าจะเล่นทุนต่อเนื่องใช่ไหมก็ลืมรีวิวเลยเนี่ยทุกคนนะอ่าพอไปลงคลิปน้องเสือนะคะก็ลืมรีวิวทุนต่อเนื่องเลยนะเดี๋ยววันนี้นะคะแก้ตัวใหม่นะเดี๋ยววันนี้แก้ตัวใหม่นะคะเดี๋ยววันนี้จะเล่นช่วงเวลาเนี่ยค่ะก็ประมาณสองช่วงเวลาก็แล้วกันนะทุกคนนะโอเคป่ะนะโอ้โหบอกเลยว่าได้มาโคตรดี ได้มาโคตรดีนะคะเดี๋ยวเราไปต่ออีกนะทุกคน ยี่สิบเอ็ด รอบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะแผ่วหรือเปล่าว่าน้องจะได้ไหมอ่าถ้าน้องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหน้าเขียวแถวแรกต้องลงแล้วล่ะแม่อุ้ยเสียดายนะคะถ้ามีหน้าเขียวแถวแรกหน้าเขียวแล้วนะถ้ามีหน้าเขียวแถวแรกโอ้โหเคดอกนี้สวยโอ้โหนาทีที่สองนาทีครึ่งอะสองนาทีประมาณเกือบสี่สิบอะโคตรสวยนะสวยจริงแบบไม่อิงออนนะคะทุกคนไปต่อสวยจัดอ่ะวันนี้นะคะใครมีสูตรดีก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะเกมวันนี้ก็รู้สึกว่ามานะทุกคนนะเกมมันก็มานะมันอาจจะไม่ได้แตกบึ้มบั้มขนาดนั้นแต่ก็น่าจะได้กำไรกับมันนะคะวันนี้ โห วายทำไมไม่มาแถวสองหน่อยเนาะ แต่ scatter นี่คือไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆเหมือนน้ำต้มผักนะ ไปเรื่อยๆเหมือนน้ำต้มผัก เฮ้ยน้ำต้มผักไม่ได้นะ ไปเรื่อยๆเหมือนแม่น้ำแล้วกันนะทุกคน วายล็อกมาแม่ สวยๆ เออ มาสิแม่ล็อกมาสวย เจมาก็ได้ โอ้โห ไม่ลงนะ ถือว่าโอเคนะทุกคน ก็คือเราเล่น bet ห้าบาทนะคะ มันก็ตามกำลังทรัพย์นะทุกคนนะ บอกแล้วนะคะ วันนี้จะขอเล่น bet ห้าบาทยาวๆนะ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเล่น bet เท่านี้เท่านี้แล้วมันจะมาหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ โคตรสวย ยังไงครับ สวยจัด สวยจัดนะเว้ยทุกคน เอาไงอะ ก็มาดิแคป ก็มาดิแคป เฮ้ย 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 กระชากสะบัดเลยอะ กระชากสะบัด เฮ้ย วายขอสวยๆดี วายขอสวยๆดีดอกเนี้ย เออ ฉ่ำ ฉ่ำมากดอกนี้ สี่นาทีก็คือฉ่ำ แกเอาไงอะ เอาไงอะ ก็คือฉ่ำอะ ให้ฉันว่าไงอะ ฉ่ำเกิน ฉ่ำเกินแกเอ้ย มันฉ่ำเกินไป ฉ่ำเกินไปไหม scatter จะลงเป้า scatter จะลงเป้า Q มาก็ได้เนี่ยแถวแรก Q มาก็ได้แถวแรกถ้า scatter ไม่ลงอ่ะ เอาจริง ถ้า scatter ไม่ลงขอ Q <gasps> แม่ ดับฝันเกิน ดับฝันเกินคนดูมันดับฝันเกินว่ะ นะคะอ่าตอนนี้ขอเพิ่ม bet มาแล้วกันนะ ดูดิกดเองเป็นไงมันจะมาเปล่า กดเองมันจะมาเปล่า เอ้ยถ้ามาก็ดีใจนะ ถ้าไม่มาก็ร้องไห้แค่นั้นนะทุกคน มาก็ร้องไห้เนี่ย ไม่มาก็เสียใจ โอเคไหม ยังไงไม่ วันนี้รู้สึกว่าแตก combo นอกดีมากนะคะ วันนี้รู้สึกว่าแตก combo นอกดีมากนะ แต่คือไม่เข้าฟรีเลยนะคะ แต่ว่า combo นอกก็คือไหลเรื่อยๆนะคะทุกคนนะสำหรับสาวถ้ำวันนี้เนี่ย การันตีการแตกเนี่ยรู้สึกว่า combo นอกโอเค แต่ถ้าเข้า free spin เนี่ยก็ยังไม่มานะคะ วันนี้บอกเลยอัตราการแตกยังไงก็ได้แน่นอน อัตราการแตกยังไงก็ได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงเวลากัน ว่าถ้าเราลงสองช่วงเวลาเนี่ยจะเป็นยังไงโอเคป่ะนะคะ เรื่อยๆเลยนะตอนนี้เหมือนน้ำต้มผัก มีคนบอกว่าทำไมไม่รีวิวแปะน้อยอ่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ละกัน แต่แบบสำหรับใครสาว สาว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 เตอนะ อยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะ แต่ส่วนมากเนี่ยสาวๆชอบไม่เล่นกระโดดนะคะ ถ้าชอบกระโดดก็นี่เลยนะคะ น้องเสือนะ ไปเรื่อยๆแม่ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับก็มาดิครับ มันก็ได้อะครับน้องๆให้พูดไงอะ มันก็ได้อะครับน้องๆให้พูดไงอะ ใช่ปะ เออมันก็ได้เคก็มาอะไรก็มา ล็อกมาหนึ่งแมตช์แม่โอ้โหโคตรสวยสิบมาแถวแรกเป็นไงล่ะโคตรสวย ฉ่ำเกินบางทีมันฉ่ำเกิน ฉ่ำเกินไหมมุ้ย ขอหน้าทองมาแม่นะหน้าทองมาโอ้โหเสียดาย นะหน้าทองมาคือปังเลยนะดอกเมื่อกี้นะคนดู ไปเรื่อยๆนะคะนี่กดเองถือว่าก็มาเหมือนกันกดเองกับ auto กดเองก็มาเหมือนกันนะทุกคนนะวันนี้นะบอกเลยอัตราการแตกสาวถ้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะปั่นมาไม่ว่ากี่นาทีก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะแตกหรือไม่แตกนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันมาว่ะ เกมมันมาจริงๆนะคนดูนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เกลือเข้าใจอะนะไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆตอนนี้อ่ะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้มาบอกว่าทุกคนจะชอบกันนะโอเคเปล่าเดี๋ยวเราจะ auto อีกสิบรอบเดี๋ยวเราจะพอกันแล้วเนี่ยสำหรับสาวถ้ำกลัวเล่นไปเดี๋ยวมันจะกินไง กลัวเล่นไปเดี๋ยวมันจะกินแล้วเพราะเราได้กำไรจากมันแล้วไงทุกคนแปดรอบแปดรอบเทอร์โบก็คือบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะบ้งหรือจะอะไรแต่บอกก่อนเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูว่าทุนต่อเนื่องมันจะเป็นยังไงถ้าทุนต่อเนื่องมาแล้วมันปังนะบอกเลยนะเตรียมตัว เตรียมตัวและเตรียมใจถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียเงินนั่นเองนะทุกคนเฮ้ย เล่นมุกก็มานะคะเฮ้ยรอบสุดท้ายเองจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมสาวถ้ำนะคะรอบสุดท้ายเองจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมสาวถ้ำนะคะอ่ะเดี๋ยวขอกดเองอีกห้ารอบแล้วจะลงคลิปละกดเองอีกห้ารอบแล้วจะลงคลิปแล้วนะโอเคป่ะ ห้ารอบแล้วลงคลิปเลย นี่รอบแรกนะรอบแรกนะขออะไรอย่างเดียวบ้างขอลง scatter สักหนึ่งแมตช์หน่อยดิ ขอลง scatter สักหนึ่งแมตช์หน่อยดิอีกห้ารอบสุดท้ายแต่ combo โคตรดีเอาจริงทุกคน combo โคตรดีอ่ะดีแบบดีจัดเลยอ่ะ เห็นป้าสิบมาก็ได้ K มาก็ได้ไหมเอ้ยถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยเนี่ยบางวันก็มาแบบสดใสบางวันก็มาแบบโอ้โหเครียดเกินเกมนะทุกคนนะคะ ยังไงแม่ combo โคตรดีนะนี่คือกดแค่รอบที่สองนะ ไม่อยากพูด combo มันดีจัด วันนี้ combo ดีจริงนะทุกคนนะวันนี้ combo ดีจริงนะคะเอาวันนี้นะขอตัวลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กันในการรีวิวถ้าอยากได้กิจกรรมดีๆหรือว่าอยากได้อะไรดีๆก็ติดตามช่องไว้ถ้าไม่อยากพลาดนะทุกคนบางที่สุ่มให้ก็มีนะคะใครอยากพูดคุยกับเราเรามีกลุ่มนะคะพูดคุยกันก็สามารถเข้ามาได้วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเด้อ